สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ สื่อการเรียนการสอนการใช้งาน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Interface แล้วก็เมนูต่างๆ ของตัวโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC นะครับ โอเคครับ ขั้นแรกครับก็คือให้เราเปิดโปรแกรม Premiere Pro CC ขึ้นมาครับ อันนี้คือหน้าตา หน้าแรกของ Adobe Premiere Pro CC นะครับ ก็จะเป็นหน้า Startup ของเขา โดยเมนูต่างๆเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไล่ไปตั้งแต่เมนูแรกครับ Sync Setting Now อันนี้คือ การที่เรามี Adobe Account อยู่แล้ว แล้วเราใช้งาน Adobe Account นี้กับ เครื่องคอมพิวเตอร์อื่น และเราได้ทำการเซตค่า Setting อะไรไว้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ sync ค่าพวกนั้นนะครับ เข้ามาในตัวโปรแกรมของเรา โดยอันนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ use setting for different account ก็คือใช้ setting ของ account นี้เลย ส่วน open unresearch item ก็คือ เปิด ไฟล์งานเก่าๆขึ้นมานะครับ หรือว่าเลือกเปิดโปรเจกต์ ที่เรามีอยู่ในเครื่องหรือว่าฮาร์ดดิสก์ก็ตาม โอเคครับ แล้วก็มาในส่วนของ Learn Learn นี่ก็คือเป็นเหมือน manual หรือว่าคู่มือการใช้เบื้องต้น แล้วก็ มีอธิบายฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใน Adobe Premiere Pro CC อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะเริ่มจาก การ create new ผม new project ขึ้นมาครับ โอเคครับ เมื่อเรากด new project ขึ้นมาแล้ว Adobe Premiere Pro CC จะนำเราเข้ามาสู่อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้า new project สำหรับหน้า new project นี้ ก็ จะประกอบด้วย 1 นะครับ name ก็คือให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ โอเคครับสำหรับการตั้งชื่อโปรเจกต์แล้วก็ 2 location ก็โดย default เนี่ยเขาจะเก็บไว้ที่ตัว drive C user แล้วก็ชื่อเราตามด้วย document Adobe Premiere Pro 8.0 แต่เราสามารถเลือก location ที่ทำการเก็บไฟล์งานไฟล์โปรเจกต์ของเราได้นะครับ โดยการกด browse แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วก็กดคำว่า select folder นะครับ ต่อไปเป็น video render and playback ก็ สำหรับส่วนนี้ก็คือ ถ้าเกิด เครื่องท่านใดนี้มีการ์ดตัดต่อหรือว่า มี graphic card ที่ มี Engine ที่สามารถรองรับตัว Adobe Premiere Pro ได้ ก็สามารถเลือก Render ได้จากตัว การ์ดจอนั้นๆ หรือว่าตัว ซอฟต์แวร์นั้นๆครับสำหรับส่วนนี้อ่ะอย่างเช่นของผมใช้การ์ดจอของ NVIDIA เขาจะมีตัว Engine ที่ชื่อว่า CUDA มาให้ผมใช้งาน ผมก็เลือกใช้งานจาก Engine CUDA นะครับ ไม่ใช่เป็น Engine Software Only โอเค ในส่วนถัดไปก็จะเป็น Display Format Display Format นี่คือเวลาเรา มันจะเป็น Display ที่สำหรับเอาไว้ ใช้โชว์ค่าเวลาต่อค่าเฟรมครับ อย่างเช่น 10 วิต่อ 30 เฟรม ในไฟล์วิดีโอนั้นๆนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นอันอื่นได้ แต่โดยปกติแล้วจะเลือกเป็น time code นะครับ ในส่วนต่อไปก็คือ audio display format display format นี่ก็คือ การแสดงเสียงนะครับ การแสดงเสียงเนี่ย ซึ่ง ปกติแล้วเขาก็จะเซตเป็น audio simple ไว้ โดย ใช้การวัดค่า แบบ audio simple นะครับแล้วก็ capture video format ในส่วนนี้ก็คือ ไฟล์งานเป็นไฟล์งานแบบไหน ก็มีให้เลือก อยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อคือ DV และ HDV ต่างกันตรงที่ DV จะเป็นformat สำหรับ กล้องที่กล้องทั่วไปหรือว่ากล้อง สมัยก่อนครับ แต่สมัยนี้ก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็น HDV หมดแล้วก็ รวมถึงพวกสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ สมาร์ทโฟนอย่างนี้ก็สามารถอัด HDV ได้ โดยความละเอียดเนี่ย น่าจะประมาณ 720p ขึ้นไป โดยประมาณ แล้วก็ ต่อไปก็คือ display the project item name and label color for all instance อันนี้ ถ้าเกิดเราติ๊กเช็คไปนะครับ ทุกอย่างทุกแท็กเนี่ยที่ถูก import เข้ามาเนี่ย มันจะตั้งชื่อให้คล้ายๆกัน ให้เหมือนกัน อย่างเช่น M1 M2 M3 M4 M5 label ก็จะเหมือนกัน สีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ครับ โอเค เรามาดูที่แท็บที่ 2 แท็บนี้ ก็คือแท็บสำหรับการเลือก เกี่ยวกับพวกโปรเจกต์เหมือนเดิมครับ Capture Video Audio ไฟล์ที่ Import มาต่างๆ เราจะเอาไปเอาไว้ไหน ก็โดยปกติแล้วเขาก็เลือกมาเป็น Same as Project ก็คือว่าใช้โฟลเดอร์เดียวกับที่เราเซฟโปรเจกต์ก็คือโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งไปปกติเลยครับ อันนี้ แนะนำให้เป็น Same as Project นะครับ จะได้ไม่ สับสนแล้วก็ไม่รู้ไม่ต้องไปหาว่า ตัวไฟล์เนี่ยมันอยู่กระจัดกระจายที่ไหนบ้าง จากนั้นเมื่อเราเลือกอะไรเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ ครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC เมื่อเราทำการเลือกออปชันต่างๆ เสร็จแล้ว โอเค ผมจะเริ่มอธิบายจากเมนูด้านบนก่อน โอเคครับ เมนูด้านบนนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟล์ แล้วก็ Edit Clip Sequence Maker Title แล้วก็ Windows สุดท้ายก็คือ Help นะครับ เริ่มที่ไฟล์นะครับ ไฟล์นี่ก็จะเอาไว้จัดการพวกเกี่ยวกับพวกไฟล์โปรเจกต์ต่างๆนะครับ ก็การ Import หรือว่าอะไรก็สามารถทำได้ที่นี่เลย แล้วก็การ Export ด้วย Export ก็ทำได้จากตัวเมนูที่ชื่อว่าไฟล์นี้ แต่ส่วนรายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวอธิบายในคลิปของการ Import Project ละกันนะครับ โอเค ต่อไปก็ Edit Edit ก็ไว้สำหรับ Copy คลิปอะไรอย่างนี้ ถ้าเขาจะให้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวไฟล์หรือว่าตัว Media เนี่ยอยู่ในตัว Premiere Pro CC แล้วเช่นกันกับคลิปแล้วก็ Sequence นะครับ แล้วก็ Maker ด้วย เราต้องมีตัวไฟล์อยู่ใน Adobe Premiere Pro CC ก่อน เราถึงจะสามารถใช้งานมันได้ Title ก็คือการ new title หรือว่าเป็นข้อความขึ้นมาใหม่ Windows ตรงนี้ก็คือการเรียกใช้งาน Panel ต่างๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย Panel ก่อนละกัน เพื่อจะได้ให้ไม่สับสน Panel เนี่ยครับ ประกอบด้วย 4 Panel ที่ได้เห็น ใน 4 Panel นี้คือ 4 Panel ที่ใช้งานบ่อย ที่ทาง Adobe เนี่ยเขาจัดเตรียมมาให้เรา แต่ถ้าเกิดสังเกตดูดีเลยดีๆแล้วนะครับ ใน Panel ที่ 4 Panel เนี้ยยังมี Panel ที่มีแท็บซ้อนอยู่อ่ะก็จะเห็นได้ว่า Panel พวกนี้เป็น Panel ที่ใช้งานบ่อยเขาเลยเอามาใส่แท็บให้ในส่วนนี้ก็จะมี Audio Clip Maker ก็สำหรับปรับแต่งเสียง Effect Control ก็สำหรับปรับ Position ปรับตำแหน่ง ปรับย่อขยายอะไรประมาณนี้ Metadata ก็คือ Detail ของไฟล์ที่เรา Import เข้ามา โอเค มาดูในส่วนของ Project บ้าง Panel Project นะครับ Panel Project ก็จะประกอบด้วย Media Browser อ่ะ อันนี้ก็คือการที่เราจะดึงคลิปวิดีโอจากในเครื่องเราเข้ามาใส่ในไทม์ไลน์หรือว่าเข้ามา Import อยู่ในโปรเจกต์ของเราก็สามารถใช้เมนูนี้ได้ Info แล้วก็คล้ายๆกับ Metadata นะครับ ก็คือ Detail ของตัวคลิปวิดีโอ แล้วก็ Effect Effect นี้ก็คือการเลือกใช้ Effect ต่างๆ Maker อ่ะในส่วนของ Maker นี่ก็คือ เมื่อเราทำการ add label หรือว่า add make ไว้ในตัวคลิปวิดีโอของเรานะครับ เขาจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ว่าเรา add maker อะไรไว้บ้าง History ก็คือสิ่งที่เรากระทำในตัว Adobe Premiere Pro CC ทั้งหมดจะถูกมาเก็บไว้ในนี้อย่างเช่นผม import ไฟล์เข้าไป 1 ไฟล์ โอเคครับมาดูที่ history history เขาก็จะบอกว่าคุณได้ import ไฟล์มานะเดี๋ยวผมลองลากลงตัว timeline ดูนะครับ History ก็จะบอกว่าคุณได้ทำการลากตัวคลิปวิดีโอลงไปใน timeline โดยทุกอย่างนี้เราสามารถยกเลิกได้ด้วยการกดย้อนขึ้นไป เราจะทำถึงตรงไหน New Open พอผมกดย้อนขึ้นมาที่ New Open ก็จะเป็นแค่การที่ผมเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาตอนแรกนะครับ ก็คือผมย้อนไปเป็นช่วงแรก โอเค แล้วก็ Panel ต่างๆ ผมก็ได้อธิบายไปแล้ว มีสิ่งหนึ่งอีกที่สำคัญก็คือ Panel ทุก Panel เราสามารถยืดย่อขยายได้นะครับ เราสามารถย่อขยายได้ตามใจตามถนัดของเราว่าเราถนัดแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญ Panel พวกนี้สามารถดึงออกมาแยกออกมาจากตัวโปรแกรมเลย แยก Panel ออกมาเป็นอีก Panel หนึ่งเลยสำหรับทริปนี้ก็เอาไว้สำหรับท่านที่มีมอนิเตอร์หลายหลายจอครับ ก็เราสามารถแยกเอาไทม์ไลน์ไปไว้อีกจอหนึ่งแล้วก็เอา source monitor ไว้อีกจอหนึ่งเอาโปรแกรมมอนิเตอร์ไว้อีกจอหนึ่งเพื่อเวลาการทำงานมันจะได้แบบสะดวกยิ่งขึ้นอ่ะโอเค แล้วเกิดถ้าเราไม่ต้องการเราต้องการเอามันกลับไปที่เดิมก็ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือให้เราปิดตัว panel นั้นไปก่อน แล้วก็เลือกไปที่ Windows Workspace แล้วก็มา Reset Current Workspace นะครับ อ่ะเขาทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติหมดเลย Panel ต่างๆ ที่เรายืดหดขยายไว้ เราจะกลับมาเป็นปกติหมด โอเคครับ คราวนี้เรามาดูที่ Workspace นะครับ ที่ผมใช้ไปเมื่อกี้สำหรับ Workspace เนี่ยก็คือเป็นอีกโหมดหนึ่งที่เอาไว้สำหรับการปรับแต่ง interface ของ Adobe Premiere Pro ทั้งหมด โอเคครับ โดยปกติแล้วWorkspace ที่เป็น default เนี่ย เขาจะตั้งไว้ที่ editing เดี๋ยวผมลองเลือกเป็น editing CS 5.5 ก็คือว่าเปลี่ยน interface ตัวเนี้ย ให้เป็น interface ของPremiere Pro CS 5 นะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือผมกดเปลี่ยนไปละ อันนี้ก็คือ default ของ Interface Premiere Pro CS 5 นะครับ โดย ก็ workspace เนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายแบบครับ ถ้าเกิดเราทำงานกับ audio เราอาจจะเลือกเป็น audio ก็ได้ หรือว่าเราทำงานกับ effects effects แล้วก็มาใช้เป็น workspace แบบ effect แล้วก็เราสามารถ new workspace เองได้ ตั้ง manage workspace ขึ้นมาเองเลย แล้วก็ตั้งเป็น new workspace ขึ้นมา โอเค ในส่วนนี้ผมขอใช้เป็น editing แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปเป็น workspace ธรรมดาก่อน โอเคครับ อ่ะครับ หลายคนอาจจะสังเกตว่า ตัว มอนิเตอร์เนี่ยทำไมต้องมี 2 อันใช่ไหมครับ ทำไมต้องมี 2 อัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อน ก่อนที่จะลงไปลึกในบทต่อๆไป โอเคครับ อย่างแรกผมจะ import ไฟล์มาไฟล์หนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่ามอนิเตอร์2ตัวนี้ คือมอนิเตอร์เหมือนกัน แต่ชื่อมันไม่เหมือนกัน Source Monitor กับ Program Monitor ในที่นี้ Source Monitor คือ เป็นมอนิเตอร์ที่สำหรับเอาไว้ preview งานที่อยู่บน ตัวโปรเจกต์ครับ ตัวโปรเจกต์ก็คือตัวนี้นะครับ เอาไว้ preview งานที่อยู่บนตัวโปรเจกต์ สำหรับตัว Program Monitor เนี่ย เขามีหน้าที่ preview วิดีโอหรือ footage ที่อยู่ในไทม์ไลน์ครับ ซึ่งมันต่างกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม จะทดสอบให้ดู โอเค ผมดับเบิลคลิก จะเห็นได้ว่า ตัววิดีโอ preview เนี่ย เขาจะ preview ให้ผมดูที่ Source Monitor แต่ไม่ได้ preview ที่ Program Monitor เพราะว่าผมกด preview จาก ตัว โปรเจกต์ใน media ในโปรเจกต์ของผมไม่ได้กดมาจากไทม์ไลน์นะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมลอง ลากตัวไฟล์นะครับ ลงไปในไทม์ไลน์นะครับ โอเคครับ จะสังเกตได้ว่าคราวนี้ มอนิเตอร์ ทางของ Program Monitor เนี่ยจะถูก preview ขึ้นมาแล้ว เพราะผมได้ทำการ วางตัว media หรือ footage ลงไปในไทม์ไลน์แล้ว ก็สำหรับ 2 ตัวนี้ ทั้ง Source Monitor แล้วก็ Program Monitor เนี่ยก็มีหน้าที่ต่างกัน อย่างที่ได้กล่าว ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ